ฝรั่งในสวน
บ้านในสวน ของแม่สมพรนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมพรโภคานิชผู้ใหญ่บ้านหมู่5บ้านหนองกรุงพัฒนาตำบลโพชัยอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู
พื้นที่ในสวนนี้ประมาณกี่ไร่คะแม่
7 ไร่
ประมาณ7 ไร่นะคะ
7 ไร่ค่ะเรามาอยู่ตั้งแต่ปี 2550 ที่มาเริ่มบุกเบิก
ค่ะ
เริ่มปลูก เริ่มพัฒนาดินสมัยแต่ก่อนดินไม่ใช่อย่างนี้
ค่ะ
ปลูกต้นไม้ไม่ขึ้น ปลูกผักก็ไม่ได้ เราก็มาทำพัฒนาขึ้น เอาปุ๋ยคอกมาใส่ เอาแกลบมาใส่
ค่ะ
ทุกอย่างที่ว่ามันเป็นปุ๋ย คือเราไม่ใช้เคมี ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีในสวนนี้
ค่ะ
ทุกอย่างเราใช้ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยธรรมชาติ ที่อยู่ในกระสอบก็คือ
ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์เหมือนปุ๋ยคือขี้อ้อย
นะคะ ค่ะ สางอ้อยกับค่ะ
ค่ะ ที่เอามาจากโรงงาน เอามาแล้วเราก็มาผสมกับแกลบ
ค่ะ
ผสมกับแกลบแล้วเราก็สามารถไปปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกอะไรได้ ทำให้ดินร่วนซุย เราไม่ต้องไปผสมอย่างอื่น บางทีก็ไปซื้อปุ๋ยคอกเพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงวัว เราก็ไปซื้อของมากระสอบละ30 บาท35 บาท
แม่อันนี้แปลงบักอื้อนะครับนะ
จ้า
บักอื้อก็หลายสะอยู่เตรียมอยู่นี่ ยาอยู่ครับแม่ได้ขายบ่
บ่ได้ขายมีแต่แบ่งพี่น้องกิน
บ่ขายแบ่งพี่น้องกินครับมื้อนี้ก็แบ่งแล้วครับหลังรถครูนนท์มีอยู่5 ลูกครับลูกส้มเพีย
อยู่แบบพอเพียงไม่ได้ซื้อเราก็
พอเพียงครับ
จ้า
ประหยัดนะจ๊ะแม่
แม่รู้แม่ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อไม่ได้
เราก็สามารถแบ่งปันคนอื่นได้นี่คือหลักคิดของเพิ่น
ใช่ เราไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายครับ
มีแต่แบ่งปัน
แบ่งปันแบ่งปันนะครับอันนี้บักอื้อก็อยู่นี่ ที่อ้อยจ้อนี่ปลูกบักอื้อนี่ก็กินบ่เบิดนะครับเนี่ย
บ่เบิด
ขั้วหนึ่งโอ้ยบ่เบิดจะว่าได้ปัน นะครับ
อันนี้รุ่นที่2แล้วกันมีแต่แบ่งปัน
หนูแบ่งปัน แบ่งปันนะครับสวนแบ่งปันนะครับนี่แหละถ้าเราพอเพียงก็จะแบ่งปันกันได้มาไปดูต้นกล้วยครับ ต้นไม้กรุงเทพ
ต้องขายแต่ลูกไส้ดอก
<laughs>
ว้ายไม่พอตัดแต่ตัวนี้มันแตกแล้ว
แม่พ่อแตกแล้วครับพ่อแตกพ่อแตกดีเมีย
จ้าพอตัดแล้ว
แตก เนาะน้ำไหลว่าช่วงนี้ฝนตก
มันแตก
ก็แตก
มันแก่จัด
อันนี้กล้วยหอมทองนะครับกล้วยหอมทองสวนของแม่
หอมทองออร์แกนิก
ปลูกอยู่ในสวน สักต้นแม่
มันที่ได้ผลอยู่ประมาณ 50 ต้นมั้งใช่แล้วมาช่วงหลังก็มาใส่ขี้อ้อยที่ห้าวเฮ็ดไว้นั่นน่ะ เอามาใส่
จับ
แต่ว่า ถือพายุ ลงหมดเลย
พายุร่วมหมดละร่วมหลาย มาปลูกธรรมดา
7-8 เครือ7-8 เครือที่ลงแต่ว่าใส่ได้อยู่แค่3
ค่ะ
เครือนอกนั้นเป็นกล้วยไปนะหน่วยอ่อนนังสันนะ
นี่ครับ
สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่
อันนี้เพิ่งจะปลูกใหม่ปลูกเมื่อวาน
อืม
มันก็เลยยังไม่สวย
ครับ
ถ้าจะได้กินก็คือหน้าหนาว
ปักพริกครับอยู่นี่มีอยู่4กระถางครับ มี4กระถางนี่หนึ่งครอบครัวกินไม่หมดครับเหลือแบ่ง นะครับนี่เรามาดู อันนี้พริกชี้ฟ้าเนาะเมียเนาะพริกยัง
จ้ะ พริกชี้ฟ้า
พริกชี้ฟ้านะครับเนี่ยที่ดีอยู่นี่ นะครับแดงแดงทุกต้นนี่ครับมี4กระถางครับอยู่นี่ครับปลูกใส่กระถางนะครับ สวยงามมากครับ พริก เก็บกินได้แต่ว่านี่บ่กินสู้ดอกเผ็ด
อันนั้นพริกฝรั่งค่ะแม่กลมๆ
นี่พริกฝรั่งครับ
มาจากสหรัฐอเมริกา
เอา
พันธุ์มัน เพิ่นเอามาจากอเมริกา
อ๋อ พริกฝรั่งค่ะคุณผู้ชม
เอาไป ยายก็น่าเหรอ
ฝรั่งออกมา
ฝรั่งมาไอ้ดีบ่ครับเนี่ย
แมน น้องเคยอันไอ้เต้าหั่นล่ะ
เพชรบ่นี่ เก็บก็น่าเก็บหน่อยแห้งๆมันนี่มันมีในบ่เลย
เพิ่นมาจากสหรัฐ เพิ่นเริ่มมาปลูก เนื้อละค่ำ
นะเดี๋ยว หน่วยละค่ำครับเดี๋ยวจะเก็บไป
คล้ายๆพริกขี้หนูบ้านเฮาบ่จ้ะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเราจะเก็บไปเพาะนะครับที่9 ไร่นะครับ มาเลยบ้านสุปาก โอ้ยตับใหญ่ อันนี้กินสดข้าวต้นครับ บ้าบ่ได้ยังอาย สวนแม่จุมพร มาได้ กำลังโต
มะเฟือง
จ้ะ
อืม
ครับ สำหรับวันนี้เราก็พาทุกท่านนะครับมา เยี่ยมชมนะครับศูนย์เรียนรู้นะครับตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของคุณแม่สมพรโพคานิกนะครับ แม่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้าน นะครับก็เป็นผู้นำด้วยทำให้เราได้ดูด้วยนะครับถ้า วันนี้ตามที่ได้เห็นก็เป็นที่สมบูรณ์มากนะครับมีทั้งป่า3อย่างประโยชน์4อย่างมี ไม้ผลมีไม้ล้มลุกนะครับมีพืชผักสวนครัวมีสัตว์เลี้ยงนะครับในที่นี่นะครับถ้าใครอยากมาศึกษาดูงานก็เชิญได้นะครับคุณแม่
สมพรโพคานิชค่ะบ้านหนองกรุงพัฒนาตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
ครับสมพร ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่มากนะครับขอบคุณครับ